เพื่อให้ไม่พลาดคลิปและสินค้าใหม่ๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ครับสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับมีสินค้านะครับ จากแบรนด์ MARCOOL Optic แท้นะครับ ผมย้ำว่าแท้นะครับ ราคาประหยัดนะครับ เข้ามาแล้วนะครับ เพื่อนๆพี่ๆถามหากันเข้ามา เยอะมากนะครับ ผมตอนนี้สินค้าเข้ามาเพิ่มแล้วนะครับ จะเป็นเส้นเล็งใหม่นะครับ เอฟ เอฟ พี เส้นเล็งใหม่นะครับ จะเป็นในส่วนของรุ่นนะครับ MARCOOL นะครับ สี่ขีดสิบหกคูณสี่สิบสี่ เอส เอฟ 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 พี นะครับอ่านี่นะฮะ อ่าตัวนี้นะครับจะเป็นปรับหลาด้านข้างนะครับ ผมสีจะเป็นสีดำเงานะครับ อ่านี่นะครับผม สวยงามนะครับ ฝากระดกนะครับ ผมหัวท้ายนะครับ ตัวนี้นะครับหน้าเลนสิบสี่มิลนะครับ ตัวนี้สามารถใส่ขาเตี้ยได้นะครับ ท่อเป็นท่อสามสิบมิลนะครับ ท่อมาตรฐานนะครับ ท่อใหญ่นะครับ ผมมองง่ายสบายตานะครับ การปรับบนล่างซ้ายขวาจะเป็นแบบปรับนอกนะครับ set zero ได้นะครับ ดึงขึ้นแล้วปรับแบบนี้นะครับ ปรับเสร็จกดลงเพื่อล็อกนะครับอ่านี่นะครับ แบบนี้นะครับผมการปรับหลาหรือปรับ parallax นะครับ ปรับด้านข้างนะครับ การปรับหลาเริ่มต้นตั้งแต่สิบห้าหลานะครับ จนไปถึงหกร้อยหลาเลยนะครับผมแล้วก็ข้ามไป infinity เลยนะครับ อ่าโอเคนะครับผม ตัวนี้จะเป็นเลข serial number ของกล้องนะครับ ตัวนี้อัดแก๊ส ไล่อากาศไล่ฝ้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับผมตัวนี้กันน้ำได้นะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับผม กำลังขยายจะเริ่มต้นตั้งแต่สี่เท่านะครับผมจนถึงสิบสองเท่านะครับ กดหมุนตรงนี้นะครับผม กำลังขยายนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้กำลังขยายนะครับสี่ถึงสิบหกเท่านะครับนี่นะครับ จะเป็น ขยายตามซูมแบบ เอฟ เอฟ พี นะครับด้านหลังปรับสายตาได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ปรับง่ายนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปชมเส้นเล็งกันนะครับว่าจะสวยแค่ไหนนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาชมเส้นเล็งกันนะครับ ตัวนี้เป็น เอฟ เอฟ พี ขยายตามซูมนะครับ เส้นเล็งสวยนะครับ ตัวนี้นะครับมินดอทตรงกลางนะครับมีตัวเลขบอกนะครับ อ่านี่นะฮะ ลักษณะดังภาพเลยนะครับ นี่ครับสวยมากนะครับ เผื่อกระสุนตกได้นะครับ ตัวนี้นะครับมีดอทตรงกลางนะครับ อ่าโอเคนะครับ ผมเข้าตาไวมากนะครับ นี่นะ นี่นะครับนี่ขนาดระยะใกล้ๆนะครับ สมาชิก สวยมากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูของแถมเพิ่มเติมกับราคากันนะครับ สินค้ารุ่นนี้นะครับ ผมของแถมก็จะมีฝากระดกนะครับ แถมให้หัวท้ายนะครับ แล้วก็คู่มือเอกสารการใช้งานนะครับ ตัวนี้จะเป็นวงล้อปรับหลานะครับ สามารถใส่ได้ถอดได้นะครับ นี่นะครับ ใส่ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่านี่นะครับ ใส่ก็จะประมาณนี้นะครับ นะก็จะสวยขึ้นมานะครับ ผมเวลาใส่นะครับ ตัวนี้จะแถมก้านปรับซูมให้ด้วยนะครับ นี่นะฮะ วิธีใช้ก็ง่ายๆเลยนะครับ ขันเข้าไปตรงนี้นะครับ อ่านี่นะครับ คิดว่าเกะกะก็ถอดออกได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ สามารถถอดออกได้นะครับ แล้วก็ผ้าเช็ดเลนส์นะครับ แถมให้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวขันปรับ set zero นะครับอ่านี่นะครับ ขันตรงนี้นะครับ เวลาปรับ set zero นะครับ แล้วก็จะมีนะครับระดับน้ำนะครับ แบบพวงกุญแจแถมให้นะครับ ท่อลดแสงนะครับ แถมให้นะครับ แล้วก็จะมีขาจับรางแบบ สิบเอ็ด มิลทรงสูงแถมให้นะครับอ่าตัวนี้นะครับจะเป็นของ MARCOOL แท้เนาะอ่าโอเค แล้วก็ตัวนี้นะครับ จะแถมเลเซอร์ให้นะครับ ตัวนี้นะครับเลเซอร์ชี้เป้าสีแดงนะครับ สามารถจับรางได้ทั้ง สิบเอ็ด มิลแล้วก็ ยี่สิบ มิลเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ แถมให้ฟรีนะครับ พร้อม อ่าประแจ L นะครับ เอาไว้ปรับนะครับ ผมบนล่างซ้ายขวานะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ ราคานะครับปกติจะอยู่ที่ สามพันสี่ร้อย ถึง สามพันแปดร้อย บาทนะครับ แต่วันนี้นะครับเอาไปเพียงนะครับ สองพันแปดร้อยห้าสิบ บาท รวมจัดส่งฟรีนะครับ แบบโอนนะครับ เก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม หนึ่งร้อย บาทนะครับ ย้ำราคาอีกรอบนะครับ เอาไปเพียง สองพันแปดร้อยห้าสิบ บาท รวมจัดส่งฟรีแบบโอนนะครับ เก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม หนึ่งร้อย บาทนะครับ สินค้ารับประกัน หนึ่ง เดือนหรือ สามสิบ วันนะครับ หากเสียภายใน หนึ่ง เดือนหรือ สามสิบ วันทางร้านเคลมตัวใหม่ให้ทันทีนะครับผม หากท่านไหนนะครับสนใจสั่งซื้อสินค้านะครับ ติดต่อมาที่ ไลน์ ไอ ดี นะครับ แอท เจ ยู เค พี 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 นะครับผม ไอ ดี ไลน์ แอท เจ ยู เค พี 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 นะครับผม สำหรับวันนี้รีวิวเท่านี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ